วันที่ 31 มกราครับ 2565 ตอนนี้เวลาประมาณ 17:55 น.ผมอยู่ที่ด่านของสภ.วังเจ้าครับ จังหวัดตาก กะด่านเก่าๆเดิมๆที่ผมเคยถ่าย แต่ว่าผมสังเกตเห็น มันมีเจ้าหน้าที่จราจรนำอะครับ จักว่าด่านเป็นด่านอีหยังกันแท้บัดนี้ จุดตรวจอีหยังบุ ตั้งไว้ประจำอะครับ มีฮอดจราจร มีฮอดปราบปรามบัดนี้ จุดตรวจยาเสพติดว่าซั่น เอาจราจรมาโบกบัดนี้ ร้อยตำรวจโทวรินทร์ ยิ้มเกต ผู้ควบคุมด่าน จุดตรวจยาเสพติดอะไร มีทั้งจราจรน่ะ
อะไรครับ
มีทั้งจราจรเลยเหรอ
ทำไมครับ
ตรวจจราจรได้เหรอ
ทำไมครับ ก็เขาให้เจ้าหน้าที่จราจรปฏิบัติได้ครับ
เนอะ
อยากรู้ชิดซ้ายเลย แล้วก็ลงมาถามข้อมูลเลย
เออ
อยากรู้ชิดซ้ายเลย
ตรวจอะไรบ้างเนี่ย
เจ้าหน้าที่จราจรสามารถตรวจได้ทุกอย่างเกี่ยวกับรถเนาะ
โอ้ ตรวจได้ทุกอย่างเลย ขออนุญาตเป็นด่านอะไรอ่ะ จราจรครับ แต่ว่าเป็นด่านตรวจยาเสพติด <laughs> ของสภ.วังเจ้านะครับ ตกลงขออนุญาตตั้งด่านอีหยัง หรือรวมมิตร ด่านรวมมิตรบ่เขาเอิ้น เออ ตรวจได้ทุกอย่างเพิ่นว่า วังเจ้านะครับ สภ.วังเจ้า ไปอีกจักหน่อยก็เป็นทรงธรรม ห่างกันบ่จักกิโลอ่ะ จากทรงธรรมก็เป็นขานุวรลักษณ์ นั่นแหละ เดิมๆนั่นแหละ เขาบอกว่าให้ตั้งทับซ้อนก็คือเก่า